สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อุ้มหมามากันหมา ทนายรณรงค์แจ้งความถูกสสเต้ข่มขู่ผ่านไลฟ์อุ้มหมามาด้วย กลัวหมาตัวอื่นกัด ทนายรณรงค์ได้ให้สัมภาษณ์วันนี้ว่าได้มาลงบันทึกประจำวันและแจ้งความด้วย ที่สสเต้นั้นพูดชื่อของตนเองในไลฟ์สด ซึ่งประชาชนทั่วไปดูก็รู้ว่าหมายถึงตน โดยสสเต้นั้นพูดว่าตนไปวิพากษ์วิจารณ์คุณแม่ของแตงโม และให้ระวังตัวไว้ให้ดี โดยจะใช้วิธีการทางการเมืองมาจัดการกับตน จึงทำให้เกิดความกลัว โดยเฉพาะเมื่อได้ฟังคลิปที่สสเต้โทรไปข่มขู่ทนายเดชา เรื่องที่จะไปดำเนินคดีกับทนายเดชาที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ และยิ่งทำให้เกิดความกลัวเข้าไปอีก เพราะตนเองก็มีคดีความที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เยอะ ตนจึงได้มาแจ้งความข้อหาเดียวกันกับทนายเดชา ในความผิดที่เกี่ยวข้องกับเสรีภาพมาตรา 309 และข้อหาที่ทำให้ผู้อื่นนั้นตกใจ โดยทนายรณรงค์ยังบอกอีกว่าคนที่เป็นสสไม่ควรพูดกับประชาชนแบบนี้ เพราะเป็นการสร้างความหวาดกลัว ยิ่งถ้าคนเป็นทนายความอย่างตนยังกลัว แล้วประชาชนทั่วไปจะยิ่งไม่กลัวกันเข้าไปใหญ่หรือ ดังนั้นในฐานะที่เป็นนักวิชาชีพทางด้านกฎหมาย ตนจึงอยากทำให้เห็นว่าการที่มีความเห็นต่างทางคดีย่อมทำได้ เพราะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย และการพูดวิพากษ์วิจารณ์ได้ เราก็ไม่ได้อยู่ในสังคมเผด็จการที่ห้ามคนพูดไม่ได้ เมื่อกล่าวถึงทีมทนายความทั้ง 4 คนนั้น ทนายรณรงค์ได้เปิดเผยว่าได้มีการพูดคุยกันหมดแล้วว่าจะเข้าข่ายกฎหมายอะไรบ้าง ซึ่งแต่ละท่านก็กำลังตัดสินใจอย่างไรอยู่ แต่ก็อยากจะให้ระมัดระวังสุนัขของตน เพราะสุนัขของตนนั้นชอบกัดจริงๆ อย่าเข้ามาใกล้เยอะ ซึ่งวันนี้ได้นำสุนัขมาด้วย เอามาเพื่อกันสุนัขตัวอื่นมากัด เพราะสุนัขของตนนั้นไม่เห่าแต่จะกัดอย่างเดียว ขอขอบคุณข่าวจากสนุก .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ